เรื่องป่าช้าป่วน เป็นเรื่องราวของพี่น้องทั้งสี่คนที่ได้ทำการนัดหมายกันเพื่อจะไปจับไก่ป่ายามค่ำคืน สถานที่ที่พวกเขานัดหมายกันค่ำคืนนี้คือป่าช้าเก่าที่ไม่เคยผ่านการทำพิธีล้างป่าช้ามาก่อน เมื่อกล่าวถึงพิธีล้างป่าช้า เชื่อว่าทุกท่านเคยได้ยินได้ฟัง หรือบางท่านได้เคยเข้าร่วมพิธีกรรมนี้ด้วย พิธีล้างป่าช้าถูกจัดขึ้นมาเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทำพิธีส่งวิญญาณศพไร้ญาติสู่สวงสวรรค์ถือเป็นมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งเชื่อกันว่าหากใครได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีจะถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่เลยทีเดียวต้นกำเนิดพิธีกรรมล้างป่าช้าพิธีกรรมนี้ได้รับอิทธิพลจากชาวจีนโพ้นทะเลเมื่อครั้งที่ชาวจีนประสบอุทกภัยร้ายแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากและได้มีนักบวชรูปหนึ่งได้เก็บศพมาทำพิธีเพื่อส่งวิญญาณขึ้นสวรรค์โดยไม่มีท่าทีรังเกียจร่างกายที่เน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นและเมื่อชาวจีนได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่เมืองไทยก็ได้นำพิธีนี้เข้ามาด้วยหลังจากนั้นก็ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนกลายเป็นประเพณีถึงปัจจุบันการเตรียมตัวเข้าร่วมพิธีล้างป่าช้าผู้เข้าร่วมพิธีต้องถือศีลกินเจอย่างน้อย สามถึงห้า วันหรือ เจ็ดถึงเก้า วันเพื่อให้ร่างกายสะอาดและเพื่อปกป้องตนเองจากแรงอาถรรพ์ในรูปแบบต่างๆที่เรามองไม่เห็นต้องนุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลกินเจอย่างเคร่งครัดขั้นตอนของพิธีกรรมล้างป่าช้าเริ่มตั้งแต่การเปิดป้ายอัญเชิญกระถางธูปศักดิ์สิทธิ์การเก็บศพไร้ญาติปิดป่าช้าไปจนถึงการประชุมเพลิงและเก็บเถ้ากระดูกนำชิ้นส่วนกระดูกมาคัดแยกเรียงเป็นรูปร่างเดิมมีแขนมีขามีศีรษะครบถ้วนก่อนจะช่วยกันหยิบชิ้นส่วนกระดูกมาล้างด้วยน้ำเปล่าพร้อมทำความสะอาดด้วยแปรงปัดฝุ่นการขุดหาศพต่างๆต่างมีจุดประสงค์เดียวกันและช่วยกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย หนึ่ง ศพที่เน่าเปื่อยหรือย่อยสลายแล้วเรียกว่าศพแห้งหรือทองแท่งเนื่องจากกระดูกยังเป็นแท่งๆจึงเรียกชื่อนี้เพื่อเป็นมงคล สอง ศพที่ยังไม่เน่าไม่เปื่อยเรียกว่าของสดหรือมะขามหากศพเป็นชายจะเรียกว่าเทพบุตรส่วนหญิงก็จะเป็นนางฟ้าหากเป็นเด็กชายก็เรียกว่ากุมารทองเป็นเด็กหญิงเรียกว่ากุมารีพิธีล้างป่าช้าบางคนอาจจะมองว่าที่ทำให้ศพเหล่านั้นเพื่อหวังจะมีอะไรมาตอบแทนซึ่งอาจจะเป็นความคิดของคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นแต่หากคนกลุ่มใหญ่ก็เปรียบว่าการล้างป่าช้าเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่หากเราทำด้วยใจที่บริสุทธิ์เป็นประโยชน์ทางกายทางจิตใจและทางสังคมเราก็จะได้รับผลบุญตามมาเพราะศพไร้ญาตินั้นขาดพวกพ้องพี่น้องเพื่อนฝูงดวงวิญญาณจะโดดเดี่ยวไม่มีแม้เสียงพระสวดส่งวิญญาณไม่มีใครทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้คนที่ร่วมล้างป่าช้าจึงเป็นการทำความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจแม้ไม่ใช่พี่น้องไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ก็มีศรัทธาที่จะช่วยเหลือให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีปัจจุบันงานล้างป่าช้าเป็นงานใหญ่ประจำปีของมูลนิธิต่างๆและยังเชื่อว่าการล้างป่าช้าคือการสะเดาะเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่เหนือการสะเดาะเคราะห์ด้วยพิธีกรรมต่างๆ